นิทานเรื่องกบกับเสียงสายลม ในเช้าตรู่หนึ่งที่แสงอาทิตย์เริ่มส่องผ่านหมอกบาง เสียงสายลมแผ่วเบาลอดผ่านใบหญ้าในทุ่งกว้าง ท่ามกลางทุ่งนั้นมีกบตัวหนึ่งชื่อกบเขียวที่ชอบนั่งฟังเสียงธรรมชาติอยู่เป็นประจำ วันนั้นเองเขาได้ยินเสียงแปลกประหลาดเหมือนเสียงกระซิบจากสายลม เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงแมลงหรือเสียงนก แต่มันมีจังหวะและไหลเวียนเหมือนบทเพลงลึกลับ ฟู่วูวูกบเขียวตาโตขึ้นทันที นั่นเสียงอะไรกันนะ ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เขาลุกขึ้นจากใบบัวและเริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาแหล่งที่มาของเสียงนั้น ด้วยความสงสัยและความตื่นเต้น กบเขียวไม่รู้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งสำคัญในชีวิต ระหว่างทางกบเขียวได้พบกับนกน้อยสีฟ้าขนปุยที่ชื่อปีโป้กำลังเก็บเมล็ดพันธุ์บนพื้นดินกบเขียวถามขึ้นทันที เจ้ารู้ไหมว่าเสียงประหลาดในสายลมมาจากที่ใด ปีโป้ส่ายหัว ข้าไม่เคยได้ยินนะ แต่ข้ารู้ว่ามีต้นไม้โบราณอยู่ปลายทุ่ง มันอาจรู้ก็ได้นะ ด้วยความหวังใหม่ กบเขียวตัดสินใจขอให้ปีโป้นำทางไปยังต้นไม้โบราณ ปีโป้ลังเลเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ตกลงก็ได้ ข้าชอบการผจญภัยเหมือนกัน ทั้งสองออกเดินทางผ่านทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยดอกไม้และแมลงบินว่อน ความตื่นเต้นทำให้หัวใจของกบเขียวเต้นแรงกว่าที่เคย เมื่อเดินไปได้ไม่นาน ทั้งสองก็พบลำธารกว้างที่น้ำเชี่ยวกรากอยู่เบื้องหน้า เราจะข้ามไปได้ยังไงล่ะ ปีโป้ถามอย่างกังวล กบเขียวยิ้ม เรื่องนี้ข้าช่วยได้ เขาใช้ความสามารถในการกระโดด กระโดดข้ามไปทีละก้อนหิน ส่วนปีโป้ก็บินตามเหนือกระแสน้ำ แต่แล้วสายลมแรงพัดมา ทำให้ปีโป้เสียการทรงตัวจนตกลงไปในน้ำ กบเขียวรีบกระโดดลงไปช่วยทันที โดยไม่ลังเล เขาช่วยดึงปีโป้ขึ้นมาบนฝั่งอย่างปลอดภัย ขอบใจนะกบเขียว ถ้าไม่มีเจ้าข้าคงปีโป้พูดด้วยน้ำเสียงซาบซึ้ง เราเป็นเพื่อนกัน ต้องช่วยกันอยู่แล้วกบเขียวตอบ พวกเขาเดินทางต่อจนเข้าสู่ป่าหญ้าสูงที่ทึบและมืดครึ้ม เสียงแปลกๆดังขึ้นรอบด้านกรีดแครกสู้ ทำให้ปีโป้สะดุ้งด้วยความกลัวเสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงลมธรรมดาแน่ๆ ปีโป้พึมพำแต่กบเขียวสังเกตดีๆ แล้วพบว่าเสียงทั้งหมดเกิดจากหญ้าที่เสียดสีกัน เมื่อสายลมพัดผ่านในจังหวะพิเศษ เสียงลึกลับเกิดจากสิ่งธรรมดาที่เราไม่เคยมองลึกต่างหาก เขากล่าวอย่างมั่นใจ เมื่อพวกเขาหยุดฟังและมองรอบตัว ก็พบว่าทุกเสียงมีเหตุผลและความงามในตัวมันเอง ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงกลางทุ่งที่มีต้นไม้ใหญ่ยืนต้นอย่างสง่างาม เปลือกของมันมีลวดลายเหมือนคลื่นเสียง และใบไม้พลิ้วไหวตลอดเวลาแม้ไม่มีลมเจ้าคือผู้เฝ้าความลับของเสียงสายลมหรือไม่ กบเขียวเอ่ยถามต้นไม้ไม่ได้พูด แต่มีสายลมอ่อนๆ พัดผ่านจากยอดไม้ลงมาสู่ใบหูของกบเขียว มันกลายเป็นเสียงที่เขาเคยได้ยินเสียงแห่งปัญญา การฟัง ไม่ใช่แค่ใช้หูแต่ต้องใช้ใจด้วย เสียงสายลมกล่าว กบเขียวและปีโป้นั่งเงียบอยู่ใต้ต้นไม้นั้น หลับตาและปล่อยใจให้ล่องลอยไปตามเสียงลมที่กระซิบ คืนนั้นกบเขียวนอนใต้ต้นไม้โบราณ และฝันแปลกประหลาด เขาเห็นสายลมที่พูดได้ รูปร่างโปร่งใสเหมือนม่านหมอก มันกำลังเต้นรำกลางฟ้า ข้าคือเสียงแห่งการเดินทาง เสียงแห่งการเปลี่ยนแปลงสายลมบอกทำไมเจ้าต้องเดินทางตลอดเวลากบเขียวถาม สายลมหัวเราะเบาๆ เพราะความนิ่งเฉยทำให้โลกหยุดหมุน เสียงของข้าเตือนให้ทุกชีวิตเคลื่อนไหว กบเขียวเริ่มเข้าใจว่าเสียงสายลมไม่ใช่เพียงแค่สิ่งลี้ลับ แต่คือเครื่องเตือนใจว่าชีวิตไม่ควรหยุดนิ่ง เขาตื่นขึ้นในยามเช้า พร้อมความรู้สึกแปลกใหม่ เหมือนหัวใจได้ยินเสียงที่เคยถูกละเลยมาตลอด ระหว่างเดินกลับ พวกเขาผ่านบริเวณที่สัตว์หลายตัวกำลังโต้เถียงกันเสียงดัง ทั้งกระรอกกระต่ายและตัวตุ่นต่างกล่าวโทษกันเรื่องแอ่งน้ำแห้ง เป็นเพราะเจ้าขุดดินไง ไม่ใช่ เจ้ากระโดดน้ำกระจายจนดินพัง พวกเจ้าเถียงกันเสียงดังจนข้าปวดหู กบเขียวเดินเข้าไปอย่างกล้าหาญ เขาพูดเบาๆว่าลองฟังสิ เสียงที่พวกเจ้าทำ มันกลบเสียงธรรมชาติไปหมดแล้วสัตว์ทั้งหลายหยุดเงียบ ลองฟังดูและพบว่าไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงลม มีแต่เสียงโกรธ ถ้าเราหยุดฟังกันก่อนพูด เราคงไม่ทะเลาะกันถึงขนาดนี้ ตัวตุ่นกล่าวเบาๆ การเงียบเพื่อฟังเปลี่ยนบรรยากาศอย่างสิ้นเชิง เมื่อเดินต่อกบเขียวกับปีโป้หยุดพักใต้ต้นไม้เล็กๆ ใบไม้แห้งปลิวลงมาตรงหน้า ปีโป้เอ่ยเบาๆ ทำไมใบไม้ต้องร่วงกบเขียวครุ่นคิด เพราะต้นไม้ต้องปล่อยของเก่าเพื่อให้ของใหม่เติบโต พวกเขาสังเกตใบไม้ทุกใบที่ปลิวไปตามสายลม ไม่มีใบร่วงไหนโกรธ ไม่มีต้นไม้ไหนเสียดาย ปีโป้พยักหน้า เหมือนบางสิ่งในชีวิตเราที่ต้องปล่อยไป เพื่อให้สิ่งใหม่เข้ามาแทนที่ เสียงสายลมกระซิบอีกครั้งผ่านใบไม้ แม้ข้าจะพัดผ่านไป แต่ข้าจะกลับมาเสมอในอีกฤดูกาลหนึ่ง บทเรียนจากใบไม้ทำให้ทั้งสองสงบใจลงและพร้อมเผชิญสิ่งใหม่ ระหว่างเดินลัดเลาะในป่า ปีโป้เผลอบินล้ำหน้าไปโดยไม่รู้ตัว แล้วพวกเขาก็พลัดจากกัน กบเขียวเรียกหาเสียงดัง ปีโป้ ปีโป้อยู่ไหน ไม่มีคำตอบ ปีโป้ติดอยู่ในดงพุ่มไม้หนา มองซ้ายมองขวา ข้าไม่น่าบินล้ำหน้าเลย น้ำตาเริ่มซึม กบเขียวนั่งหลับตา ฟังเสียงสายลมแทนสายตา แล้วเขาก็ได้ยินเสียงใบไม้สั่นแปลกๆทางตะวันตกเฉียงใต้ เขารีบไปทางนั้นทันที ปีโป้โกบเขียว ข้ากลัวจะไม่ได้เจอเจ้าอีก ทั้งสองกอดกันแน่น ความเงียบของธรรมชาติกลายเป็นเสียงแห่งมิตรภาพ ในยามค่ำคืน เมื่อทั้งสองกลับมาที่ทุ่งเดิม เสียงลมเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง ฟู่วูวูแต่ครั้งนี้ มันไม่ได้เป็นเสียงลึกลับอีกแล้ว กบเขียวยิ้ม ข้าเข้าใจเจ้าแล้ว เจ้าไม่ได้ต้องการให้เราตามหาเจ้า แต่ต้องการให้เราฟังให้เป็นปีโป้พยักหน้า และตอนนี้เสียงเจ้าก็กลายเป็นเสียงที่อบอุ่นสำหรับข้า เสียงลมพัดผ่าน ทำให้หญ้าสั่นไหวในจังหวะเหมือนดนตรี ทั้งสองนั่งเงียบ ฟังเพลงของธรรมชาติด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป รุ่งเช้ากบเขียวและปีโป้พบสัตว์ป่ากลุ่มหนึ่งกำลังหิวโหย เพราะแหล่งอาหารประจำถูกทำลายจากพายุใหญ่เมื่อคืน เราจะทำยังไงดีล่ะ กระรอกตัวหนึ่งถามอย่างเศร้า กบเขียวหยิบผลไม้ป่าที่เขาเก็บมาได้บางส่วนออกจากเป้ ข้าพอมีเหลือแบ่งได้นะ ปีโป้ก็รีบเสนอเมล็ดพืชที่ตัวเองเก็บไว้ เมื่อสัตว์อื่นเห็นต่างก็เริ่มค้นในกระเป๋า บางตัวมีถั่ว บางตัวมีผลไม้แห้ง ในเวลาไม่กี่นาที ทุ่งหญ้าก็กลายเป็นแหล่งแบ่งปันขนาดย่อม เสียงสายลมพัดผ่านอย่างอ่อนโยน เหมือนจะกล่าวว่าเสียงแห่งน้ำใจคือเสียงที่งดงามที่สุดในป่า ในมุมเงียบของป่า กบเขียวได้ยินเสียงครางเบาๆ คล้ายเสียงร้องไห้ เขาเดินตามเสียงนั้นไป พบเต่าตัวหนึ่งติดอยู่ในหลุมลึกที่ไม่มีใครสังเกต ไม่มีใครได้ยินเสียงของข้าเลย เต่าพูดเสียงแผ่ว แต่ข้าได้ยินเจ้ากบเขียวตอบพร้อมหย่อนเถาวัลย์ลงไปช่วยดึงเต่าขึ้นมา เมื่อเต่าขึ้นมาได้ สัตว์อื่นๆ ก็รีบเข้ามาช่วยดูแลและให้กำลังใจ เสียงที่เคยถูกละเลยกลายเป็นเสียงที่ทุกคนให้ความสำคัญ เสียงสายลมพัดผ่านเบาๆ เหมือนจะกระซิบว่าอย่ามองข้ามเสียงอ่อนแอ เพราะนั่นคือเสียงที่ต้องการเราที่สุด ในบ่ายวันหนึ่งท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม สายลมกลายเป็นลมกรรโชก ใบไม้ปลิวว่อน สัตว์ทุกตัวเริ่มวิ่งหลบเข้าโพรงและถ้ำ ปีโป้ตื่นตกใจ มันไม่เหมือนเสียงสายลมแบบที่เคยเลย กบเขียวนิ่งฟัง นี่คือเสียงเตือนจากธรรมชาติ พายุจะมาแน่ เขารีบช่วยแจ้งสัตว์ตัวเล็กที่ซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ออกไปหาที่ปลอดภัย และยังช่วยกระต่ายแม่ลูกที่ติดอยู่ในโพรงน้ำขังให้หนีทัน ในช่วงเวลาวิกฤต เสียงธรรมชาติไม่ใช่สิ่งลึกลับ แต่คือเสียงเตือนที่พวกเขาเคยละเลย พายุโหมกระหน่ำไม่นาน แต่ความเข้าใจที่เกิดจากมันจะคงอยู่ยาวนาน เมื่อพายุสงบลง ทุกอย่างในป่าดูเงียบกว่าที่เคย ต้นไม้บางต้นหักล้ม รังนกหลายแห่งพังเสียหาย แต่เสียงแรกที่ดังขึ้นหลังความเงียบ คือเสียงนกร้องเบาๆตามด้วยเสียงหญ้าเสียดสีกันเบาๆ จากสายลมยามเช้า กบเขียวกับปีโป้ช่วยกันซ่อมรังนก ช่วยสัตว์ที่บาดเจ็บและปลูกต้นไม้ใหม่ เสียงธรรมชาติค่อยๆกลับมาแต่เปลี่ยนไปจากเดิม มันไม่ใช่เสียงเดิมที่พวกเขารู้จัก แต่มันคือเสียงของการเริ่มต้นใหม่ เสียงลมพัดผ่านเหมือนคำกระซิบว่า แม้สิ่งเก่าจะหายไปชีวิตก็ยังร้องเพลงใหม่ได้เสมอ จากแรงบันดาลใจของการเดินทาง กบเขียวตัดสินใจสร้างโรงเรียนแห่งเสียงใต้ต้นไม้โบราณ ที่นั่น เขาสอนเด็กสัตว์ให้ฟังเสียงธรรมชาติ แยกเสียงลมฝนใบไม้ แม้แต่เสียงในใจของตัวเอง ปีโป้สอนวิธีสังเกตลมจากทิศทางของใบไม้ นกน้อยตัวหนึ่งตื่นเต้น ฟังเสียงลมเหมือนได้ยินเรื่องราวของโลก เสียงหัวเราะ เสียงเรียนรู้และเสียงธรรมชาติผสมผสานกัน จนกลายเป็นท่วงทำนองใหม่ของป่า เสียงสายลมที่เคยเป็นเพียงเงาลางๆ กลายเป็นครูที่ทุกคนเคารพ วันหนึ่งลูกหมีตัวน้อยชื่อมอสซี่เข้ามาในโรงเรียนของกบเขียวด้วยสีหน้าเงียบขรึม ไม่ยอมพูดกับใครเลย กบเขียวไม่ฝืนให้พูด แต่ชวนมอสซี่นั่งใต้ต้นไม้ และฟังเสียงสายลมกับเพื่อนๆเจ้ารู้ไหม กบเขียวเอ่ยบางครั้งเสียงที่ดังที่สุด ไม่ใช่เสียงที่ออกจากปาก แต่เป็นเสียงในใจที่ยังไม่มีใครฟัง มอสซี่เริ่มหลับตา ฟังเสียงลมที่พัดผ่านแก้มเบาๆ เสียงลมนี่เหมือนแม่ของข้าเลย เขาพูดเบาๆ ครั้งแรกในวันนั้น เพื่อนๆหันมามองด้วยรอยยิ้ม ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีใครแทรก มีเพียงความเข้าใจมอสซี่เริ่มเล่าเรื่องแม่ที่หายไปจากพายุครั้งก่อน เสียงของเขาสั่นไหวแต่ไม่มีความกลัวอีกแล้ว เพื่อสร้างความสนุกกบเขียวจัดกิจกรรมแข่งฟังเสียงป่าในโรงเรียน วันนี้ใครแยกเสียงธรรมชาติได้มากที่สุด จะได้เป็นผู้ฟังแห่งสายลม ปีโป้ประกาศเสียงใสเหล่าสัตว์น้อยต่างตื่นเต้น กระรอกน้อยยกหูฟังเสียงน้ำไหล นกน้อยแยกเสียงใบไม้กับเสียงปีกแมลง ลูกเต่ารับรู้เสียงดินแตกระหว่างเดิน แต่แล้วเสียงเงียบเงียบจากปลายสนามก็ทำให้ทุกคนเงียบ เสียงหายใจสม่ำเสมอของตัวตุ่นที่หลับในสนาม แม้แต่เสียงหายใจก็เป็นส่วนหนึ่งของเสียงป่า กบเขียวหัวเราะเบาๆ ผู้ชนะวันนี้คือผู้ที่รับรู้ทุกเสียงด้วยใจที่เปิดกว้าง เสียงหัวเราะดังก้อง แต่ก็ยังมีเสียงธรรมชาติลอยปะปนกลายเป็นบทเพลงของมิตรภาพ คืนนั้นปีโป้บินขึ้นไปสูงเหนือยอดไม้ เพื่อฟังเสียงสายลมจากระดับที่เขาไม่เคยสัมผัส ที่นั่น เขาได้ยินเสียงแปลกประหลาด เสียงสูงต่ำเหมือนเสียงกระซิบจากดวงดาว เจ้าได้ยินเสียงของเราแล้ว เสียงหนึ่งพูดขึ้นเบาๆ มันไม่ใช่เสียงจากโลกใบนี้ แต่มาจากฟากฟ้า จากสิ่งที่อยู่ไกลเกินสายตา ปีโป้กลับลงมาด้วยตาเป็นประกาย เขาเล่าให้กบเขียวฟังเสียงที่ไกลที่สุด บางทีก็สะท้อนกลับมายังหัวใจเราเร็วที่สุด กบเขียวพยักหน้า เพราะใจที่เปิดคือเครื่องรับเสียงที่ทรงพลังที่สุด วันหนึ่งเสียงสายลมที่เคยนำทางกบเขียวก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่มันเศร้ากว่าที่เคย เสียงนั้นพัดผ่านต้นไม้โดยไม่ไหวใบไม้ใดเลย ราวกับมันเหนื่อยล้า ข้ากำลังจะจากไปชั่วคราว มันกล่าวอย่างเศร้า สัตว์ทุกตัวในป่าเงียบงัน กบเขียวนั่งหลับตา แล้วกล่าวว่าหากเจ้าจะไป ข้าขอสัญญาว่าเราจะไม่ลืมเสียงของเจ้าปีโป้เสริม เราจะเป็นเสียงแทนเจ้า เสียงของการฟังการเรียนรู้และความเข้าใจ สายลมพัดสุดท้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็เงียบไป หลายวันผ่านไป ใต้ต้นไม้โบราณ กบเขียวและปีโป้ช่วยกันทำป้ายไม้เล็กๆ เขียนว่าที่นี่คือที่ที่เราเริ่มฟังเสียงกันอย่างแท้จริง พวกเขาแขวนกระดิ่งไม้เล็กๆตามกิ่ง เมื่อสายลมใหม่มา มันจะสร้างเสียงหวานเบาๆ เหมือนการระลึกถึงเพื่อนเก่า เด็กสัตว์รุ่นใหม่มานั่งรอบต้นไม้ฟังเสียงกระดิ่ง พร้อมเรียนรู้เรื่องราวของเสียงสายลม ต้นไม้โบราณไม่ได้พูดอะไร แต่ทุกเสียงที่พัดผ่านกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้โลกไม่เงียบเกินไป เสียงบางเสียงอาจหายไปแต่บทเรียนของมันจะก้องอยู่ในใจเราเสมอ วันหนึ่งกระต่ายน้อยชื่อมิมี่เข้ามาในโรงเรียนด้วยสีหน้าหวาดกลัว เธอไม่ยอมพูด ไม่ร้องไห้ ไม่หัวเราะ เหมือนมีบางอย่างขังอยู่ในใจ กบเขียวพามิมี่ไปนั่งใต้ต้นไม้ แล้ววางนิ้วแตะริมฝีปากบางครั้งความเงียบ ก็มีเสียงของมันนะ เขากระซิบ จากนั้นเขาวางใบไม้บนพื้น ปล่อยให้ลมพัดผ่านใบไม้ขยับเบาๆ สร้างเสียงซู่ซ่า มิมี่เงยหน้าฟัง น้ำตาค่อยๆไหลออกมาช้าๆ แล้วเธอก็พูดออกมา ข้ากลัวเสียงฟ้าร้อง ตั้งแต่แม่จากไป มันทำให้ข้าหวาดกลัวทุกเสียง กบเขียวยิ้ม แต่เจ้าก็ยังอยู่ที่นี่แสดงว่าเจ้าเข้มแข็งพอจะฟังมันอีกครั้งแล้วล่ะ กบเขียวพาเหล่าสัตว์ออกทัศนศึกษาไปยังน้ำตกกลางป่า เสียงน้ำดังซ่า ทำให้เด็กสัตว์บางตัวอุดหูเพราะรู้สึกว่ามันเสียงดังเกินไปปีโป้หัวเราะ อย่าเพิ่งกลัว ลองหลับตาฟังใหม่สิ กบเขียวพูดเสริม เสียงน้ำตกคือเสียงของพลังธรรมชาติ มันไม่ทำร้าย มันเล่าเรื่องการเดินทางของน้ำจากยอดเขาไกลมาถึงตรงนี้ เมื่อทุกตัวหลับตา ฟังอย่างตั้งใจ พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงแตกต่าง เสียงหยดน้ำที่ตะโกบนหิน เสียงไอน้ำ เสียงลมที่พัดผ่านม่านน้ำ และในความดังนั้นก็มีความสงบอยู่ลึกๆ ในวันฟ้าหม่นกบเขียววางกล่องไม้ใบหนึ่งกลางห้องเรียน แล้วถามว่าเจ้าคิดว่าเสียงมีรูปร่างหรือเปล่ากระรอกตอบ แน่นอนสิ มันต้องเป็นคลื่น ปีโป้กล่าว ข้าคิดว่าเสียงเหมือนสายลมโปร่งใสมองไม่เห็นแต่มีมี่ที่นั่งเงียบเงียบ กลับพูดว่าสำหรับข้าเสียงคือแสงทุกตัวหันมามองด้วยความสงสัย เพราะตอนที่ข้ารู้สึกอบอุ่นจากเสียงของเพื่อนมันเหมือนแสงสว่างในใจข้า กบเขียวพยักหน้า คำตอบของทุกคนถูกหมด เพราะเสียงไม่ใช่แค่สิ่งที่ได้ยิน มันคือความรู้สึกที่ส่งถึงกัน วันหนึ่งสัตว์ทั้งหลายได้ข่าวว่ามีงูเขียวหลงเข้ามาในป่า สัตว์เล็กๆตื่นตกใจวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นงูตัวนี้ เขาไม่เคยทำร้ายใคร แค่หลงทางและพูดเสียงเบาเกินไปจนไม่มีใครฟังกบเขียวอธิบาย เขาพาทุกคนไปหางู เจ้าต้องพูดเสียงดังขึ้นนะ งูปีโป้ให้กำลังใจ งูเขียวสั่น ข้าไม่กล้าพูด มิมิจับหางงูเบาๆ แล้วกระซิบเสียงของเจ้าอ่อนโยนมาก เรากำลังฟังอยู่นะ งูจึงกล้าพูดว่าข้าแค่อยากหาทางกลับบ้าน เมื่อทุกคนยินดีช่วยนำทาง เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงขอบคุณ ค่ำคืนนั้น สัตว์ทุกตัวมารวมตัวกันที่ลานกว้างใต้ต้นไม้โบราณ ปีโป้นำเพลงเสียงแห่งป่ามาสอนให้ร้องด้วยกัน เสียงร้องของกระรอก เสียงตีกล่องของตัวตุ่น เสียงขยับหญ้าของเต่า และเสียงนกร้องแผ่วๆ ทั้งหมดผสมกันเป็นบทเพลงเดียว ไม่ใช่เสียงใดเด่นที่สุด แต่ทุกเสียงกลมกลืนกันอย่างงดงาม กบเขียวหลับตาฟังน้ำตาซึมเล็กน้อย เสียงนี้คือเสียงที่สายลมเคยฝันอยากได้ยิน เสียงสายลมไม่ต้องพูดอีกแล้ว เพราะตอนนี้ทุกเสียงในป่าคือเสียงเดียวกัน คืนหนึ่งหลังงานร้องเพลง กบเขียวนั่งคนเดียวใต้ต้นไม้โบราณ เขาหลับตา แล้วได้ยินเสียงลมแปลกๆพัดเข้ามาอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่เสียงลมเก่า มันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ เสียงร้องเพลงของเด็กๆ เสียงใบไม้สั่น เขาหัวเราะเบาๆ เจ้ากลับมาในรูปร่างใหม่แล้วสินะ เจ้าไม่ได้หายไป แต่เปลี่ยนเป็นเราปีโป้มานั่งข้างๆ เจ้ารู้ไหม เจ้าเปลี่ยนทั้งป่าให้กลายเป็นเครื่องดนตรีแห่งความเข้าใจ เสียงสายลมที่เคยเป็นความลึกลับ บัดนี้กลายเป็นบทเพลงชีวิตของทุกชีวิตในป่า วันรุ่งขึ้น เหล่าสัตว์ตัดสินใจจัดเทศกาลเสียงแห่งป่า เพื่อเฉลิมฉลองการเรียนรู้และมิตรภาพ มีการแสดงเสียงธรรมชาติจำลองเด็กๆ ทำเครื่องดนตรีจากก้อนหินใบไม้ และกระบอกไม้ไผ่ เสียงหัวเราะ เสียงฝีเท้าและเสียงลมผสมผสานเป็นบทเพลงที่ไม่มีใครเคยแต่ง แต่ทุกคนฟังรู้เรื่อง กบเขียวได้รับเชิญให้ขึ้นเวที เขาแค่ยิ้มและบอกเพียงว่าขอให้เจ้าฟัง ไม่ใช่แค่เสียงรอบตัว แต่ฟังหัวใจตัวเองด้วย เสียงสายลมในวันนั้น พัดผ่านลานเทศกาลเหมือนกำลังเต้นรำร่วมกับทุกคน วันหนึ่งเด็กกระแตน้อยชื่อโซเข้ามาเรียนในโรงเรียนใหม่ เขาไม่ยอมฟังใครเลย เอาแต่พูดเสียงดัง พูดขัดพูดซ้อน เด็กคนอื่นเริ่มรำคาญแต่กบเขียวไม่ตำหนิ เขาเพียงชวนโซไปนั่งข้างลำธาร ที่นี่ ไม่มีใครพูดแต่มีเสียงมากมาย ลองฟังดูสิโซหลับตาฟังเสียงน้ำ เสียงลม เสียงกบ เสียงหินตกในน้ำ จากนั้นเขาพูดเบาๆเป็นครั้งแรกเสียงที่เงียบมีพลังจัง วันต่อมาโซเริ่มฟังเพื่อนมากขึ้น และกลายเป็นเด็กที่ทุกคนยินดีพูดด้วย วันหนึ่งนักเดินทางจากป่าอื่นมาถึง เขาได้ยินข่าวลือว่าในป่าแห่งนี้มีโรงเรียนที่สอนให้ฟังเสียงลม เมื่อเขามาถึง เขาพบโรงเรียนใต้ต้นไม้ใหญ่ เต็มไปด้วยเสียงเด็กหัวเราะร้องเพลงฟังเสียงดิน เสียงนก เสียงใจตัวเอง เขาถามกบเขียว เจ้าคิดว่าโรงเรียนแห่งเจ้าสอนอะไรได้ดีที่สุด กบเขียวตอบเพียงว่า เราสอนให้รู้จักฟัง เพราะการฟังนำไปสู่ความเข้าใจ และความเข้าใจนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสงบ นักเดินทางยิ้ม ข้าจะนำบทเรียนนี้กลับไปสอนป่าของข้า และเสียงแห่งความเข้าใจก็เดินทางต่อไปในสายลม เวลาผ่านไปหลายฤดูเปลี่ยนใบไม้จากเขียวเป็นทอง จากทองเป็นเปลือย แต่โรงเรียนใต้ต้นไม้ยังอยู่ สัตว์รุ่นใหม่ยังมาเรียน และเรื่องราวของเสียงสายลมยังคงเล่าต่อกัน วันหนึ่งเด็กกระรอกถามเสียงสายลมตอนนี้อยู่ที่ไหน กบเขียวที่แก่ลงมาก ยิ้มและชี้ไปที่อกตัวเอง มันอยู่ที่นี่ถ้าเจ้าฟังด้วยใจ เจ้าจะได้ยินมันเสมอ เสียงลมเย็นพัดผ่านพอดี พาเอาเสียงหัวเราะความทรงจำและบทเรียนไปในอากาศ เสียงสุดท้ายของนิทานนี้คือเสียงที่ยังคงอยู่ในหัวใจผู้อ่านทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ก่อนนอนคืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไปนะคะ